ใครๆก็รู้นะครับว่าโลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่โสมมเหมือนกับเพื่อนของผมคนหนึ่งเลย จะมาพูดชื่อแล้วกัน ไอ้โจกโลมาเนี่ยสามารถติดเชื้อหูดที่อวัยวะเพศได้ โดยมันจะเป็นตุ่มใหญ่ๆ ก่อให้เกิดความเจ็บแสบ และด้วยพฤติกรรมที่ได้ทั้งเดี่ยว กลุ่ม เกย์ศพ และทุกสรรพเชื้อเนี่ยก็เลยลุกลามกันหนักมาก นักวิทยาศาสตร์เคยเก็บกลุ่มตัวอย่างโลมาหัวขวดมา แปดสิบ ตัว พบว่า เจ็ดสิบสอง ตัวเคยเป็นโรค โชคดีที่ว่าโรคเนี้ยจะค่อยๆหายไปเองถ้าโลมาแข็งแรงพอ ผมว่าสำหรับโลมามันก็เหมือนกับภาษีการซี่ละมั้ง มาต่อกันที่โคอาล่า อ่ะ สัตว์น้อยน่ารักบนหน้าซองขนม แต่คุณรู้ไหมว่า ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในธรรมชาติเป็นโรคหนองในเทียม หรือที่เรียกว่า Chlamydia koalae Accent Inter แต่คุณก็อาจจะสงสัยว่าเขาเอาเวลาไหนมาซี่กัน ในเมื่อโคอาล่านอน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน แต่สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ก็คือเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ โคอาล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้าง Mister Grey โดยวิธีก็คือมันจะขึ้นคร่อมตัวเมียบนต้นไม้ ใช้กรงเล็บจิกเอาไว้ไม่ให้หนีไปไหน แล้วก็นั่นแหละ I see red เอ แล้วอีกประเด็นก็คือโคอาล่าพวกเนี้ยส่วนใหญ่เป็นญาติกัน ก็เพราะว่าคนสมัยก่อนไปล่ามันจนเกือบสูญพันธุ์แล้วพอมาเพาะพันธุ์ใหม่ก็เลยต้องมีการผสมกันในเครือญาติทำให้ภูมิคุ้มกันมันอ่อนแอลง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนน่ารักมักเป็นหนองใน Sigma Virus นี่ไม่ใช่ไวรัสที่จะทำให้คุณกลายเป็น sigma boy แล้วนั่งเป็นซาสึเกะอยู่ที่มุมห้อง แต่เป็นไวรัสที่ติดต่อกันในแมลงวันผลไม้ แบคทีเรียเนี้ยจะทำให้ตัวผู้เสี้ยนแบบสุดใจ มันจะสามารถแพร่พันธุ์ได้มากกว่าปกติถึง สอง เท่า แต่ก็จะตายในวัย ยี่สิบ แทนที่จะเป็นวัย สี่สิบ วัน แล้วลูกๆที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะเกิดมาด้วยนิสัยแบบเดียวกัน ก่อนปู่ตาย ผมขอถามเรื่องหนึ่ง จะถามอะไร จริงเหรอครับ ที่ปู่เคยบินจากสาทรไปรังสิตเพื่อซี่สาว แต่พอไปถึงเขาเป็นเมน แต่ปู่ก็ยังฝ่าไฟแดงอยู่ดี จนเลือดเต็มที่นอนเหลือโดนปรับไปแปดร้อยบาท ไอเด็กเฮีย จริง ปู่คือฮีโร่ของผม ได้ฟังไวรัสชายแท้ไปแล้ว เรามาดูแบคทีเรียเฟมินิสต์กันบ้าง ในตระกูลแมลงและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอย่างเช่นผีเสื้อ จะมีแบคทีเรียที่ชื่อว่า Wolbachia แบคทีเรียเนี้ยมันจะอาศัยอยู่ในเซลล์ไข่ของตัวเมียเท่านั้น แล้วเวลาตัวเมียวางไข่ แบคทีเรียก็จะแพร่พันธุ์ไม่ได้ถ้าตัวอ่อนเป็นเพศผู้ มันก็เลยใช้วิธีแฮกระบบฮอร์โมน แล้วแปลงเพศมันซะเลย ในผึ้งบางชนิด Wolbachia สามารถทำให้ตัวเมียออกไข่ได้เองโดยไม่ต้องพึ่งตัวผู้ โดยใส่โครโมโซมตัวเองเข้าไปแทนส่วนของสเปิร์ม หรือพูดง่ายๆก็คือ มันโดนแบคทีเรีย yes เห็นไหมว่าขนาดมันไม่สำคัญ <laughs> ในปัจจุบันมีการนำ Wolbachia มาทดลองกับยุงลาย เพราะมันจะกำจัดไวรัสเดงกี ซิกา และชิคุกุนยาที่สามารถแพร่เชื้อมาในมนุษย์ได้ แต่ด้วยตำราหนังไซไฟของผม ผมว่าอีกไม่นาน เราอาจจะมีโรค Wolbachia ในอนาคต กูบอกให้ทำเสียงผู้หญิงไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสัน ปุจฉา อาชา ราชสีห์ ยารีฟ มีอะไรเหมือนกัน ตอบพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สัตว์พวกนี้จะเช็คว่าตัวเมียพร้อมผสมพันธุ์ไหม ด้วยวิธีย่องเข้าไปข้างหลังตัวเมีย เผยอปากเข้าไปใกล้ๆ แล้วใช้ลิ้น แตะๆ กระตุ้นให้ปัสสาวะราดออกมา สัตว์พวกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Jacobson's organ มันจะสามารถตรวจจับฟีโรโมนในปัสสาวะ เพื่อเช็คว่าตัวเมียอยู่ในช่วงไข่ตกหรือเปล่า เป็นนกลไกที่มีชื่อว่า Flehmen Response นี่ไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศ แต่มันแย่ยิ่งกว่าอีก เออ คนกับชิมแปนซีมี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายคลึงกันถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นไวรัสจึงสามารถติดข้ามสองสายพันธุ์นี้ได้ง่าย โดยโรคนี้ในลิงจะเรียกว่า Simian Immunodeficiency Virus เรียกย่อๆว่า เอส ไอ วี แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสำหรับลิงมันก็เหมือนกับหวัดธรรมดา เพราะมันได้วิวัฒนาการสู้กับโรคนี้มาเป็นหมื่นๆปีแล้ว แต่พอมันมาอยู่ที่คน เหตุการณ์ก็จะคล้ายๆกับตอนที่โคลัมบัสค้นพบอเมริกา จามใส่คนอินเดียแดงไปหนึ่งที แล้วก็ตายไป ห้าสิบห้า ล้านคน
แต่อาจารย์ครับ เอช ไอ วี มันต้องซี้กันไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ นี่เป็นความเชื่อที่แพร่หลาย คนกับลิงซี่กัน เลยกำเนิดเป็น เอช ไอ วี แต่อย่าลืมนะครับว่าลิงแรงเยอะกว่าคนทั่วไปถึงสามเท่า คุณจะต้องทะเยอทะยานขนาดไหนถึงจะตีประตูชัยลิงได้ ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นทฤษฎีชวนเชื่อ เอามาดิสเครดิตคนดำให้ดูไร้อารยธรรม ทั้งๆที่มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่า ก็คือ พวกเขากินลิง ในอดีตแอฟริกากลางและตะวันตกมีการล่าลิงเพื่ออาหาร ระหว่างชำแหละซากก็อาจจะเกิดการมีดบาดทำให้ไวรัสเข้าสู่มนุษย์ผ่านทางเลือด บวกกับช่วงยุคปี ห้าสิบ ที่มีการใช้เข็มฉีดยาซ้ำกัน ทำให้เกิดการระบาดไปทั่วโลก
โอ้ คนไข้ถอดหน่อยหมอจะฉีดยา
หมอครับ ทำไมเข็มมันมีเลือดอยู่
โอ้ ก็ช่วงนี้รัฐบาลเขามีนโยบาย สาม อาร์ นะ Reduce Reuse
หรือยุดก็เฮียแล้วหมอ แต่ยังดีที่มนุษย์เราสามารถพัฒนายาต้านไวรัส จนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ แต่ชีวิตไหนก็ไม่สำคัญเท่าชีวิตของคุณ โรคทางเพศไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ ดูแลป้องกันตัวเองให้ดี ส่วนใครมีประสบการณ์ติดโรคทางเพศก็มาเล่ากันได้ในคอมเมนต์ ไม่มีใครเห็นหรอก มั้ง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ผมต้า สวัสดีครับ